สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการวาดสัดส่วนใบหน้ามนุษย์นะครับหน้าตรงนะครับ โดยนะครับเดี๋ยวครูเจมส์จะมาอธิบายนะครับใน หลักการนะครับทางทฤษฎีนะครับในการ แบ่งสัดส่วนนะครับพื้นฐานเนาะ ซึ่งในการแบ่งสัดส่วนใบหน้ามนุษย์นะครับ มันสามารถแบ่งสัดส่วนออกเป็น3ส่วนครึ่งครับ หรือ3เศษ1ส่วน2ส่วนนะครับ ก่อนที่จะแบ่งสัดส่วนนะครับต้องทำความเข้าใจว่าเราจะต้องกำหนดนะครับโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะครับของสิ่งต่างๆที่เราจะวาดเสมอ นะครับ ดังนั้นในการวาดสัดส่วนใบหน้ามนุษย์เราจะต้องเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของ ศีรษะของเราก่อน ซึ่งโครงสร้างหลักก็คือกะโหลกนะครับโดยกะโหลกแน่นอนนะครับตามความเข้าใจของเรามันจะมีลักษณะเป็น วงกลมเนาะ เราก็ทำการวงกลมนะครับให้พยายามให้มันกลมนะ ส่วนเส้นที่มันไม่กลมเราก็ ค่อยลบออกนะครับ วนกี่รอบก็แล้วแต่นะครับให้มันรู้สึกมันใกล้เคียงวงกลมที่สุดนะครับครูก็ เอากลมประมาณนี้ก่อนก็พอนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ส่วนของกะโหลกที่เป็นส่วนของวงกลมเนี่ย มันก็จะได้เขาเรียกว่า ขนาดคร่าวๆนะครับของศีรษะก็คืออาจจะได้ความกว้างนะครับเพราะว่าความยาวเนี่ยมันจะยาวกว่า เส้นวงกลมเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ในการแบ่งสัดส่วนนะครับเราจะต้องหาแนวในการมองหรือหัน ของใบหน้าด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นหน้าตรงนะครับแนวแกนกลางหรือแนวที่เราจะวาดเนี่ยในการแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันหันไปทางขวา ตามลูกศรนี้นะครับ แนวแกนกลาง มันจะเอียงนะครับมาจากแนวนี้ นะมาทางแนวนี้นะครับมันก็จะ เอียงตามไปนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราอยากให้มันเอียงตามลูกศรคือเอียงไปทางซ้ายมือเนี้ย เส้นแกนกลางมันก็จะต้องเอียงตามไปด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมา พูดถึงในสัดส่วนของหน้าตรงก่อนเพื่อที่จะ ได้ทำความเข้าใจว่าโอเค หน้าตรงเนี่ยมันจะทำให้เห็นซ้ายขวาเท่ากันนะครับ เราก็ทำการแบ่งครึ่งนะครับวงกลมแบบนี้นะครับลากเลยลงมาจากเส้นวงกลมอีกเล็กน้อยนะครับแบบนี้เราจะได้วงครึ่งวงกลมนะครับสองฝั่งแบบนี้ จากนั้นเพื่อให้ง่ายนะครับ ในการหาสัดส่วน3ส่วนครึ่งเนี่ยจะหายังไง ให้เราหาเศษก่อนก็คือครึ่งส่วนนะครับ โดยการที่ต่างว่าไอ้ครึ่งส่วนเนี้ยมันจะ ถูกแบ่งแบบนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนของเส้นนะครับ แบ่งครึ่งในวงกลมนะครับ ให้เราแบ่งออกเป็นประมาณ 5 ส่วนนะครับ โดยประมาณนะ 5 ส่วนเนี่ย 1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณ 5 ส่วนเนี่ย 1 2 3 4 5 ในส่วนที่ 1 นะครับ มันจะเป็น เนี่ย โทษทีนะ มือไปโดนลบเกินนะครับ ในส่วนที่ 1 เนี่ย มันจะเป็น แนวของ โทษนะ ในส่วนที่ 1 เนี่ย มันจะเป็นแนวของ ตีนผมครับนักเรียน ในส่วนที่ 1 เนี่ย มันจะเป็นแนวของตีนผมนะครับ ส่วนอันอื่นที่เหลือให้เรา ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ทีนี้ พอเราได้ส่วนที่ 1 ที่เราขีดไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจากตีนผมเนี่ยจะสูงไปถึงระดับของเส้นผมแค่ไหนก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นครึ่งส่วนไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาหา 3 ส่วนที่เหลือที่มันจะมีขนาดเท่าๆกันครับนักเรียน ไอ้3ส่วนที่เหนือเนี่ยเราจะหา2ส่วนแรกได้ก่อนก็คือจากเส้นแนวตีนผมเนี่ยจนถึง เส้นแนว ขอบรอบวงกลมด้านล่างเนี่ย ให้เราแบ่งครึ่งมัน ให้เราแบ่งครึ่งมันให้มันเท่าๆกันแบบนี้ เห็นไหมพอแบ่งครึ่งปุ๊บ นี่พอแบ่งครึ่งปุ๊บตามหัวลูกศรนะ มันก็จะได้ 2 ส่วนที่เท่าๆกัน ครูจะกำหนดให้เป็นอีก1ส่วนและอีก1ส่วน ตอนนี้จะเท่ากับมี สัดส่วน2ส่วนครึ่งแล้ว แน่นอน เมื่อมันมี3ส่วนครึ่ง อีกส่วนหนึ่งมันจะเท่ากับอัตราส่วน1ส่วนที่เหลือ เราก็วัดลงมาให้มันเท่าๆกับ 2 ช่องบนนะครับ เนี่ย มันก็จะได้อีก1ส่วน ตอนนี้ก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2บวก1บวก1บวก1ก็เท่ากับ3ส่วนครึ่ง อันนี้ก็คืออัตราส่วนของใบหน้าโครงหน้าทั้งหมดละ ทีนี้แต่ละส่วนมันคืออะไรกันบ้างนะครับ ตามหัวลูกศรเลยนะครับ ตามหัวลูกศรที่ขีดเอาไว้ด้านบนเนี้ย ส่วนหัวลูกศรนี้นะครับ ด้านอันที่2ที่ต่ำกว่าจากตีนผมเนี่ย มันคือส่วนที่เป็น คิ้ว ส่วนที่เป็นคิ้วนะครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมคิ้วต่ำจังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า โอเค ในสัดส่วนที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันถูกต้องไหมนะครับ ส่วน สามเหลี่ยมต่อมา ลูกศรต่อมาก็คือส่วนที่จะเป็นปลายจมูกครับนักเรียน ปลายจมูกนะครับ และส่วนลูกศรตัวสุดท้ายนะครับ ด้านล่างสุดเดาไม่ยากเนาะน่าจะเป็นคางนะครับ คางแน่นอน คางนี่เขียนอย่างนี้นะ ไม่มีรอเรือนะครับ ถ้าเขียนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ทีนี้ ส่วนทั้งหมดกำหนดไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะต้องมาหากรอบหน้าหรือการวาดโครงหน้านะครับ อันนี้มันจะต้องแล้วแต่ว่า แบบที่เราวาด มีหน้าตาโครงหน้า อ้วนหน้าผอมหน้าเรียวหรือหน้ากลมหน้าบานหน้าเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนจะต้องสังเกตจากแบบเอาเองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ วาดโครงสร้าง ของใบหน้านะครับ หรือกรอบหน้าด้านนอก ซึ่งส่วนนี้มันก็คือส่วนที่เป็น ช่วงกรามหรือแก้มด้านนอกเนี่ย วาดเข้าไป อันนี้จะเป็นตัวกำหนด ซึ่งนักเรียนจะต้องสังเกตจากแบบนะครับ หรือรูปที่เราวาดเป็นสำคัญ ทีนี้เมื่อได้โครงกรอบหน้าแล้ว ส่วนที่อยู่ใน กรอบหน้าที่ยังขาดหายอยู่นะครับ ก็คือส่วนของใบหูนะครับ เราจะวาดจากกรอบหน้าเข้าไปหาข้างในนะ ส่วนของใบหูเนี่ย เชื่อไหมว่ามันมีขนาดเท่ากับ1ส่วน จาก3ส่วนครึ่งเลยนะ มันคือ ส่วนของหูเนี่ยจะอยู่ระหว่างส่วนของ คิ้วนะครับกับปลายจมูกนะครับ มันจะอยู่ระหว่างเส้นส่วนคิ้วกับปลายจมูกแบบนี้เลย นะครับ โดย นักเรียนลองสังเกตเองก็ได้นะ เอามือลองเอามือสัมผัสลองเอามือลากดูนะครับ ว่าลองมือจับตรงปลายขอบหูนะ ขอบหูด้านบนนะครับ กับขอบหูด้านล่าง ขอบหูด้านบนของนักเรียนเนี่ย มันจะตรงแนว คิ้วของเราพอดี นะครับ และส่วนขอบหูด้านล่างหรือติ่งหูนะ มันจะตรงกับแนวของปลายจมูกนะครับ หรือฐานจมูกของเราพอดี นะ อันนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก นักเรียนลองทำดูนะ มันจะตรงกันแทบจะพอดีเลยนะครับ อันนี้เราจะได้แนวของหูเข้ามาแล้ว เห็นไหม เริ่มเป็นใบหน้ามนุษย์แล้ว ทีนี้ส่วนที่จะระบุว่าเป็นใครหน้าตาอย่างไรเนี่ย มันคือเครื่องหน้านะครับ หรือองค์ประกอบในใบหน้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาจมูกปากนะครับ ทีนี้แบ่งยังไงล่ะ ถ้าตามคนที่วาดรูปเก่งๆแล้วอ่ะ มันก็จะแล้วแต่ว่าเขาจะวาดอะไรก่อน จะวาดปากก่อน จะวาดจมูกก่อน จะวาดตาก่อน จะวาดคิ้วก่อน แล้วแต่ คือเขาเข้าใจในเรื่องของสัดส่วนการแบ่งแล้ว อย่างตัวครูเนี่ยครูชอบวาด จมูกก่อน แต่ทีนี้เมื่อเป็นทฤษฎีนะครับ ในการเทียบเคียงสัดส่วนให้มันได้สมมาตรนะครับ ครูแนะนำให้เราแบ่งโดยการหาแนวตาก่อนนะครับ การหาแนวตาหาอย่างไรนะครับ แนวตาแน่นอนตาอยู่ต่ำกว่าคิ้วอยู่สูงกว่าจมูกนะครับ ดังนั้นแนวตาจะอยู่ในช่องส่วนที่2นะครับ โดยการแบ่งส่วนที่2เนี้ยออกเป็น3ส่วนย่อยนะครับ เท่าๆกัน นะแบ่งออกเป็น3ส่วนย่อยเท่าๆกัน โดย เส้นในส่วนที่1เนี้ย มันคือแนวตาครับนักเรียน มันคือแนวตาเลยนะ นี่อันนี้จะเป็นแนวตา เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของปากอยู่ต่ำกว่าจมูกสูงกว่าคาง ก็คือในส่วนช่องที่3เนี่ยส่วนที่3ให้แบ่งออกเป็น3ส่วนอีกเหมือนกัน3ส่วนอีกแล้วจำไว้ให้ดีนะหาวิธีการจำให้เข้าใจด้วยตนเองจะดีมากนะครับ นะแบ่งออกเป็น3ส่วนเหมือนกัน ส่วนแรก ของส่วนที่3ก็คือปากเช่นเดียวกับส่วนแรกของส่วนที่2ก็คือตาเห็นไหม ใช้วิธีจำแบบนี้ก็ได้นะว่าโอเคเมื่อเราได้3ส่วนแล้ว ระหว่างคิ้วกับจมูกนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกคือตา ระหว่างจมูกกับคางแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกคือปาก ก็ คร่าวๆแบบนี้อันนี้จะได้สัดส่วนทั้งหมดแล้ว ทีนี้มาดูรายละเอียดกัน ในส่วนแนวตามันจะเป็นตัวกำหนดขนาดของจมูกและปากไปในตัวด้วยโดยนะครับความกว้างนะครับให้เราดูเส้นแนวตานะเส้นแนวตาที่เราขีดเป็นลูกศรมาที่ตาเนี่ย ก็คือเส้นที่1เนี้ย ในวงกลมนะครับในวงกลมนะ เส้นในวงกลมเนี้ยให้เราแบ่งออกเป็น5ส่วนก่อน โดยตอนนี้ให้เราพยายามแบบลืมเส้นแกนกลางก่อนครูจะลบลางๆเอาไว้ก่อนนะครับพยายามลบลางๆนะอย่าลบให้มันหมดนะ พยายามให้เหลือแบบเส้นแกนกลางให้รู้ว่าเฮ้ยโอเคฉันมีเส้นแกนกลางอยู่นะมันคือตัวส่วนที่แบ่งหน้าซ้ายขวาไม่ให้เบี้ยวนะ พอเราได้ เส้นแนวตาเนี่ย แบบนี้ปึ๊บให้แบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน โดยประมาณวิธีการเคล็ดลับของครูก็คือจะแบ่งตรงกลางก่อน โดยการให้มันขนาบกับ ให้มันขนาบกับเส้นแกนกลางนะ แล้วเราก็กะเอาว่า เมื่อมันขนาบซ้ายขวาเท่าๆกันเนี่ย ขนาดของช่องระหว่าง ตรงเนี้ย พอไปแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะเท่าๆกันเป็น5ส่วน ก็คือ1 2 3 4และ5 5ส่วนอีกแล้วเหมือนกับอะไรเลยเหมือนกับตอนหาตีนผมเลยเนาะเหมือนกับตอนหาเศษ1ส่วน2เลยเนาะ แบ่งออกเป็น5ส่วน โดย ส่วนที่จะเป็นลูกตานะครับมันคือส่วนที่ กับส่วนที่4หันตรงเนี่ยคือส่วนที่2กับส่วนที่4ถ้าใครวาดส่วนที่2กับส่วนที่3ตามันจะติดกันเลยนะอันนี้ครูจะวาดกลมๆให้เป็นแนวของดวงตาไว้ก่อนอันนี้จะดูเหมือน หุ่นยนต์โรบอทหน่อยนะ ให้ดูเป็นแนวไว้ก่อน ทีนี้ทำไมถึงวาดกลมๆเพราะว่าดวงตาของเรามันอยู่ในเบ้าดวงตาของเราหรือในตาของเรามันกลมอยู่แล้วนะครับนั้นก็แบ่งสัดส่วนให้มันกลมเอาไว้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันรองรับกับฐานคิ้วด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแนวของ เส้น เบ้าตาเราเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดแนวของฐานคิ้วเราด้วยว่า คิ้วของแต่ละคนจะมีลักษณะแบบใด โดย หลักๆเลยคือ ถ้าจะให้คิ้วมันสวยอะ เวลาจะเขียนคิ้วให้สวยหรือจะสักคิ้วให้สวยนะ ช่างเขาจะดูแนวของเบ้าตาเรานี่แหละว่าเอ้ยโหนก แก้มแนวเบ้าตาหน้าผากอะไรเงี้ยมันมีสมมาตรยังไงเวลาสักคิ้วหรือเขียนคิ้วออกมามันจะได้สวยนะครับนี้ครูก็จะเขียนแบบคร่าวๆง่ายๆเอาไว้ก่อนนะครับว่าโอเคเราได้ละ ประโยชน์ของไอ้ลูกตาเบ้าตากลมๆของเราเนี่ยคือ ได้แนวของคิ้วแล้ว ครูก็วาดคิ้วไป ครับได้วาดคิ้วไว้ก่อนนะครับ ครูลองลบเส้นที่แบบไม่ใช้ออกบางๆนะครูจะใช้ลบเส้นบางๆนะครับเพื่อให้ยังรู้อยู่ว่าโอเคโครงสร้างหรือที่มาของเส้นต่างๆเนี้ยมันมาจากตรงไหนนะยังไม่ลบให้หมดนะครับแต่เวลาเสร็จแล้วทุกอย่างเราก็จะลบเส้นที่เราไม่ใช้ออกให้สะอาดนะครับ ทีนี้ พอเราได้แนวตาแล้วได้คิ้วแล้ว แน่นอนเราจะต้องวาดดวงตา ดวงตาเนี่ยมันจะเกิดจากการวาดเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างครับซึ่ง ตัวเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างเนี่ยมันจะกำหนดเหมือนกันนะว่าคนนี้เป็นคนตาตี่ตาโตคนสัญชาติยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อยู่กับการวาดเปลือกตานี่แหละ ตาสวยไม่สวยก็อยู่ตรงนี้นะสำคัญ อันนี้ครูก็จะวาดแบบอย่างง่ายให้ดูไปก่อนว่าโอเค การวาดเปลือกตานะมันจะมีเทคนิคนะครับ การวาดแบบนี้โดยสังเกตไหมว่าครูจะเน้นในส่วนของ เส้นของเปลือกตาบนนะครับให้เข้มกว่าเส้นของเปลือกตาล่างหน่อยเพราะว่ามันจะมีขนตาด้วย รวมไปถึงตรงหางตานะครับครูก็จะเน้นให้มันเข้มนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มันรวม ขนตาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เปลือกตาหรือวงกลมด้านบนเนี่ยครูก็จะลบออกนะครับลบออกเบาๆก็ได้ ซึ่งตัวเนี้ยวงกลมจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะเห็นไหม เวลาเราแรงเงาลงไปนะครับมันก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยอ๋อแนวนี้มันคือ แนวที่จะเป็นเปลือกตาหรือกระบอกตาเรานะเดี๋ยวเราจะแรงเงาได้ง่าย ส่วนข้างล่างถุงใต้ตาเนี่ยถ้าไม่ลบออกเนี่ยมันจะกลายเป็นถุงใต้ตาย้วยๆนะครับเป็นคนอดนอนนะครับนอนน้อยแต่นอนนะอะไรโดยประมาณอย่างนี้นะเราก็ต้องลบออกให้มัน เรียบร้อยด้วยนะครับ นะลบออกให้มันเรียบร้อยด้วย คราวนี้เราก็จะได้แนวดวงตาแล้ว ซึ่งเราก็จะวาดนัยน์ตาไปด้วยเลยตรงกลางแบบนี้ โดยหลักการหรือทฤษฎีนะครับในการวาด ดวงตาหรือนัยน์ตาเนี่ย ก็ให้วาดให้มันกินคาบเกี่ยวอยู่กับ หนังตาด้านบนนะครับ ถ้ามองตรงนะ โดยครูจะมีเทคนิคอย่างนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนของ ตานะครับ เราจะมีกระจกตา ซึ่งมันจะทำให้เกิดเป็นแววตาใสๆ ครูก็จะ วนกลมๆเอาไว้เล็กๆ อันหนึ่ง แล้วครูก็จะวาด รูรับแสงนะครับ ดำๆเนี่ย ถมดำไปได้เลยนะครับ แบบนี้ ส่วนไอ้ที่พื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันคือม่านตานะครับ ม่านตาก็จะเป็นสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเป็นแรงเงาเราก็แรงเงาจากเข้มลงมาอ่อนแบบนี้นะครับ นี้เราก็จะได้แววตาที่แบบดูมีชีวิตชีวาแล้ว ทำสองข้างเหมือนกันนะครับ ทำสองข้างเหมือนกันแบบนี้ นะครับ ถมลงไป นะครับ แรงเงาม่านตาจากเข้มลงมาอ่อน นะครับ อันนี้เป็นวิธีการวาดง่ายๆนะครับ ส่วนจะเจาะลึกไงก็ลองไปหาดูตามคลิปใน YouTube เยอะแยะเลยนะ ครับ ทีนี้ต่อมาคือจมูกครับนักเรียน จมูกนะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะ ลองเอานิ้วขีดๆจาก หัวตาลงมาดูนะ มันจะลงมาจากแนวหัวตาของเราเลย จมูกเนี่ย ปีกจมูกนะ มันจะอยู่ตรงกับแนวหัวตาของเรานะครับ ถ้าปีกจมูกนะ มันก็จะได้สัดส่วนของ ขนาดของจมูกพอดีเลย เพราะมันจะเป็นปีกจมูก นี่แบบนี้ แล้วเราก็ วาด รูจมูกอะไรเข้าไปนะครับ โดยที่นักเรียนอันนี้ก็ต้องสังเกตแหละว่า โอเค คนนี้ที่เราจะวาดเนี่ย มีจมูกรูปร่างเป็นยังไง จมูกใหญ่ จมูกโตอะไรก็แล้วแต่ จมูกเล็ก ส่วนไอ้ส่วนที่3เนี่ยที่แบ่งเอาไว้เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการแบ่งส่วน ดังนั้นส่วนที่แบ่งทุกเส้นเนี่ยมีประโยชน์หมดเลยนะครับ ส่วนที่3ที่แบ่งเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นแบบ ส่วนที่นูนที่สุดหรือส่วนที่สูงของสุดก็คือปลายจมูกนั่นเองนะ เสร็จแล้วก็แรงเงา ถ้าเกิดคนนี้มี ดั้งไม่มีดั้งก็อยู่ที่การแรงเงานะ ถ้าเกิด อยากจะคัดดั้งให้มันเด่นหน่อยก็แรงเงาด้านข้างให้มันเข้มๆนิดนึง อะไรเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้คนนี้มีดั้งขึ้นมาเดี๋ยวครูจะเขียนแบบคร่าวๆประมาณเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมาก และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลยก็คือในส่วนของปากนะครับ ตามทฤษฎีแล้วมันจะอยู่บริเวณกึ่งกลางดวงตาของเรานั่นเองนะครับ มุมปากนะ ทั้งสองข้างจะอยู่กึ่งกลางดวงตาของเรา อันนี้จะเป็นมุมปากของมนุษย์ทั่วไป แต่ว่าถ้าจะวาดให้มันดูน่ารักน่ารักหน่อย ครูจะนิยมวาดให้มัน เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ จากกึ่งกลางดวงตานิดนึง มันจะปากจะดูแบบไม่ใหญ่มากนะครับ จะดูแบบ ดูแบบนิ่งดูสง่าขึ้นเล็กน้อยอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วเราก็จะวาด รูปปากเข้าไป นะครับ ก็ ให้สังเกตแล้วกันว่าคนที่เราวาดเนี่ย ปากเป็นยังไงนะครับ ปากหนา ปากบาง ริมฝีปากเป็นยังไงก็ ลองดูนะครับ แล้วก็วาด ลงไปนะครับ นะเช่นกันไอ้ส่วนที่แบ่งเอาไว้3ส่วนเนี่ย ส่วนล่างสุดเนี่ยมันก็เป็นส่วนของ เนื้อคางนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อคาง แต่ว่าจะมีผลกับตอนแรงเงานะครับ หรือตอนลงสีนะ ดังนั้นครูก็จะ ลบไว้ในฐานเข้าใจนะครับ คร่าวๆนะครับ ครูจะ ลบเส้นคร่าวๆนะ ยังให้เห็นเส้นเดิมอยู่นะ เพื่อที่ นักเรียนนะครับ ที่มาดูคลิปเนี่ย จะได้ทำความ เข้าใจได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็โอเค ครูจะกำหนดน้ำหนักแสงเงาง่ายๆ เอาไว้ก่อน ในส่วนที่แบบ เป็นริมฝีปากนะ รับแสงไม่รับแสงก็ว่าไปนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มุมปากนะ มีเงานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อสร้างความ มีมิติในใบหน้านะครับ เอาละทีนี้หูนะครับ หูหรือใบหูนักเรียนก็ต้องสังเกตนะว่า โอเค ใบหูของแบบของเราเนี่ย มีลักษณะอย่างไร แล้วก็ พยายามวาดให้มัน เหมือนนะครับ ตามรูปหรือตามต้นแบบที่เรา วาดนะครับ เพราะแต่ละคนหูก็จะไม่เหมือนกันอีก หูเล็ก หูใหญ่ หูกลาง หู แหลมอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่จริงๆมันมี ทฤษฎีการวาดใบหูอยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะ ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปวาดตาหูจมูกปากในภายหลังนะครับ แล้วก็เอามาลงใน YouTube เพื่อให้เราได้ศึกษากันนะครับ คนที่สนใจนะ ได้ศึกษากัน ตอนนี้ก็เป็นแบบ พระจีนสาว หรือ <laughs> หลวงจีนอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดแบบมีตาสองชั้นก็วาดแนวตาสองชั้นไปด้วยก็ได้นะ สร้างมิติในภาพอะไรเงี้ย นะครับ ทีนี้แนวผมหรือตีนผมนะครับ ก็ ให้เราเลือกโครงสร้างของใบหน้านะครับ เป็นแนวของผมนะครับ กรอบหน้านะ ก็วาดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนทรง skinhead นะ ทรง skinhead เลยนะครับ อันนี้เป็นทรง skinhead แต่ถ้าเกิดเราแรงเงาเฉพาะตรงช่วงที่เป็นตีนผมแบบนี้ นี้จะเป็นทรงคล้ายๆทหารตำรวจบ้านเรานะแสดงว่าทหารตำรวจบ้านเราเนี่ยใช้ทฤษฎีการวัดสัดส่วนเหมือนกันนะในการตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีเนื้อผมขึ้นมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ มีเนื้อผมขึ้นมาหน่อยก็โอเค ก็เป็นแบบทรงคล้ายๆลองทรงแบบนี้แล้วกันนะหล่อๆเท่ๆนะผู้ชายหน้าหวานนะอะไรเงี้ย แล้วก็แรงเงาเข้าไป อันนี้ครูขออนุญาตแรงเงาแบบช่วยๆไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้แบบวาดเป็นเส้นผมชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงจะทำคลิปในเรื่องของการวาดใบหน้ามนุษย์ มีการสอนวาดโครงสร้างต่างๆ แล้วก็วาดในส่วนของเส้นผมนะครับ วาดยังไงให้มันมีชีวิตชีวาเหมือนจริง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพียงแค่วันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของสัดส่วนใบหน้าเฉยๆนะครับ เป็นสัดส่วนใบหน้ามนุษย์เฉยๆนะ ก็ให้เราได้ลองเอากลับไปฝึกหัดปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้กันนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้ได้ แล้วก็ฝึกหัดจนชำนาญแน่นอนนะครับ อาจจะสามารถต่อยอดนะครับ ไปวาดเป็นภาพนะครับ เป็นของขวัญนะ หรือจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับนะ เป็นการวาดโครงสร้างเหล่านี้จะเป็นถ้าเข้าใจเอาไปปรับประยุกต์เป็นภาพการ์ตูนล้อ หรือภาพการ์ตูนเหมือนล้อเลียนก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ อย่างภาพการ์ตูนล้อเลียนเนี่ยจะเห็นในตามพวกงานรับปริญญางานนู่นนี่นั่นที่จะแบบวาดแบบอะไรนะ คนตัวเล็กนะ เป็นเหมือนการ์ตูน SD อ่ะ ก็คือการ์ตูนสองส่วนก็คือวาดตัวเล็กๆให้เป็นการ์ตูนแบบเนี้ย คือใบหน้าเหมือนจริงนะครับ แล้วก็วาดแบบสมมุตินะ สมมุติเป็นแบบชุดคุยลงมา โอ้คุยมออะไรวะเนี่ยสมมุติเนี่ย โอ้ยืนจะกล้าเท่ๆเนี่ยขออนุญาตแบบวาดง่ายๆก็แล้วกันนะครับ อันเนี้ยเป็นแบบวาดใส่ชุดลงมาเงี้ย แล้วก็แบบตกแต่ง background เนาะ เป็นแบบใส่ต้นไม้งามหนังกระติกเข้าไป มีพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีแบบ ตึกอาคารเรียนเบี้ยวๆวาดเอียงๆมา มี โอเคภูเขาหรือมีอะไรก็แล้วแต่ก็วาดไปมีนกมีอะไรก็วาดตกแต่งไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรภาพการ์ตูนเหมือนล้อเลียนนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดฝึกหัดดีๆเนี่ยอาจจะไปสร้างรายได้ได้เลยนะ รับวาดใน Facebook เอยหรือว่าสร้างเพจนะครับ รับวาดเป็นภาพการ์ตูนเหมือนล้อเลียนนะครับ ในงานพวกรับปริญญาของขวัญวันเกิดนะครับ อะไรเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ศิลปะเนี่ย จะสำเร็จได้ ก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำนะครับ ฝึกหัดฝึกฝนให้เกิดความชำนาญทำความเข้าใจกับ เนื้อหาที่เป็นตัวทฤษฎีพื้นฐานนะครับ รวมไปถึงการฝึกหัดปฏิบัติให้เกิดความคุ้นชินหรือความชำนาญนะครับ ก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้แน่นอนนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้ก็ขอจบในเรื่องของสัดส่วนใบหน้ามนุษย์เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอกาสหน้าคงจะได้มาพูดคุยในเรื่องของการวาดรูปแบบอื่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ